ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีอาการปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาปวดต้นคอปวดสะบักไหล่ร้าวไปแขนชาปลายมืออันนี้คือสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทอยู่และแน่นอนนะครับในยุคของอินเทอร์เน็ตกำลังแบบระบาดอยู่ตอนนี้คุณก็จะเจอทั้งโฆษณาเกินจริงแล้วก็ของจริงวันนี้สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทเกิดจาก กระดูกอ่อนที่มันยุบตัวลงมากดทับเส้นประสาทไขสันหลังเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะฟื้นฟูอย่างแรกคือเราต้องฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อซึ่งสารอาหารตัวนี้ต้องเป็นสารอาหารชนิดพิเศษสารอาหารเฉพาะทางนั่นก็คือโปรตีโอไกลแคนซึ่งโปรตีโอไกลแคนนะครับจะเป็นตัวที่เข้าไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอนดอยตินคอนดอยตินคือตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างกระดูกอ่อนเพราะฉะนั้นมันต้องใช้สารอาหารแบบนี้นะครับมันถึงจะสามารถฟื้นฟูได้และต้องใช้ระยะเวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป็นอย่างต่ำที่จะสามารถทำให้กระดูกอ่อนเราสามารถฟื้นฟูขึ้นมาทดแทนตัวที่มันเสื่อมสภาพไปอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองครับเราต้องฟื้นฟูตัวเส้นประสาทซึ่งอาการที่บอกว่าปวดร้าวตามแขนชาปลายมือปวดร้าวตามขาชาปลายเท้าอันนี้คือสัญญาณที่บอกว่าเส้นประสาทคุณกำลังเสียหายอยู่ถ้าปล่อยไว้คุณจะเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงจึงจำเป็นจะต้องใช้การฟื้นฟูตัวเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับต้องทำสองอย่างและสารอาหารที่ผมพูดถึงนะครับก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับโดยตัวแรกนะครับตัวกระปุกสีม่วงตัวนี้นะครับจะเป็นโปรตีโอไกลแคนที่ผมบอกนะตัวนี้ให้ทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนต่อเนื่องเก้าสิบวันอาการคุณจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกเดือนที่สองก็จะดีขึ้นตามลำดับจนถึงเดือนที่สามคุณจะสามารถกลับมาเป็นปกติได้ส่วนตัวนี้นะครับกระปุกสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นฟื้นฟูเส้นประสาทให้คืนตัวตัวนี้เป็นสารสื่อนำประสาทชนิดพิเศษนะครับที่ได้ trademark นะครับเรื่องของการดูดซึมดีเยี่ยมจากประเทศแคนาดาตัวนี้เราได้เหรียญทองต้องบอกว่าสารอาหารสองตัวนี้นะครับนอกจากได้งานวิจัยแล้วมีอย.ทุกอย่างถูกต้องหมดและเป็นของแท้นะครับชุดนี้นะครับรับประทานได้หนึ่งเดือนนะครับให้ทานต่อเนื่องเลยนะถ้าวันนี้เราได้สารอาหารชนิดพิเศษทานแล้วรู้เรื่องเห็นผลจริงไปจ่ายซ้ำซ้อนไม่ต้องไปลองผิดลองถูกใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนะครับพิมพ์คำว่ารับโปรโมชั่นใต้โพสต์นี้เลยหรือ inbox ทักเข้ามาหาแอดมินเราได้เลยนะครับ มีอาการแบบไหนบ้าง
ไหล่ติด
ไหล่ติดเป็นทั้งสองข้างอาการหลังจากที่กินไปแล้วนะมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าดีขึ้นนั่งได้หมดแล้วเนี่ยนั่งได้
นั่งได้ลุกเองได้
นั่งอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่มั่นใจมาหาที่บ้านเลยก็ได้
อ่าเดี๋ยวคนมาเยอะนะ
<laughs>
พอเลยจากสามวันไปวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไป รู้สึกว่ามันเบาค่ะเบาจากที่ขาอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้น
ซึ่งแบบว่าเราก็เห็นกับตาตัวเองอะว่าเขาดีขึ้นจริงๆอะค่ะ ก็เลยแบบเออเชื่อค่ะ
ใช่ค่ะใช้ชีวิตดีขึ้นมากค่ะเพราะว่า จากที่แบบเคยแบบลุกขึ้นมาแล้วแบบโอ๊ยแบบโอ๊ยนานๆแบบปวดมากๆเลยตอนนี้ก็รู้สึกว่าลุกขึ้นมาแล้วเบาขึ้นไม่ค่อยปวดมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ
อันนี้จากใจเลยนะว่าจากที่แบบด้วยความที่เป็นลูกอ่ะพ่อมีอาการแบบปวด ปวดจากอาการที่แบบหนักๆอ่ะ แล้วพ่อมีอาการแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ มันรู้สึกว่าวันนี้เราโชคดีแล้ว ที่เราได้มีสารอาหารตัวนี้ให้พ่อ
พ่อมีมีอาการแบบไหนตอนแรกครับ
โอ้ตอนแรกกับมันก็ เฮายางไปไหนบ่ค่อยได้ดีนะ
อืม
แบบว่าเฮาสิ ยางไปสมมุติว่าเฮาสิไปจัง วัดจังเสีย
อืม
เฮาไปบ่ฮอดแบบว่าเฮาต้องนั่งหลายเที่ยค่อยสิฮอด
แกปวดแกแล้วแกก็ปวดขาแกก็บอก ปวดหลังนี่นะปวดเอวนี่นะลุงไปหาขา
แล้วแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
หมอว่ากระดูก ไขคอเสื่อม ก็อยากให้มาให้มาลองเบิ่งตัวนี้บ่ที่ที่พ่อกินมานะครับถือว่าดีนะ
ดีใจ